นะครับแล้วก็ไซส์นะครับขนาดเท่าไหร่ก็แจ้งผมได้นะครับเดี๋ยวผมหาสินค้าให้อ่ะนะครับสามวงนี้นะครับของลูกค้าท่านใดเข้าฟังอันนี้ของคุณหมู
พี่แท็ก พี่มัน
พี่มันใช่ไหม
มัน
นะครับพี่มันนะครับคุณมันครับคุณมันทรงฮ่องเต้ไซส์ห้าสี่ห้าห้าทรงท้องปิงไซส์ห้าสี่ห้าห้าทรงฮ่องเต้ไซส์ห้าสี่ห้ามีสามวงนะครับลูกค้าพอชอบสีไหนนะครับเดี๋ยวผมให้แม่ค้ามาต่อนะแล้วก็ชอบวงไหนแบบไหนก็แจ้งแม่ค้าได้นะครับแล้วก็ชุดนี้จะพาราอยู่ที่ตองเก้านะครับอ๋ออยากได้สีเขียวเข้ม ยูอาร์ไซส์ห้าสี่ห้าห้าสีเขียวเข้มมีไหม
ไม่มี
เดี๋ยวดูกันเอ๊ะถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยได้ไหมถ้าสีเขียวเนี่ยสีเขียวมันจะเป็นห้าสิบแปด นะครับ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด นะครับนะครับห่างไปสามมิลครับลูกค้านะครับห่างไปสามมิลนี่ครับ
เขียวเล็กสุด เขียวเล็กสุดห้าเจ็ดพี่หยก
อะไร
เขียวเล็กสุดห้าสิบเจ็ดนะครับนะครับไม่ต่างกันมากครับลูกค้านะครับใส่ด้วยกันได้นะครับห้าเจ็ด ห้าแปดใส่ด้วยกันได้ นะครับเดี๋ยวให้อ่าน้องมาต่อ